สนับสนุนโดย Toyota Yaris
คือ challenge แรกของเราเนี่ยเราต้องการจะทดสอบคำว่าสไตล์กับเขาเลย เรียนเชิญคุณพานุให้เข้ามาพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจแฟชั่น
ครั้งที่แล้วเราบอกว่าน่าจะกลับไปทำการบ้านว่าแต่ละแบรนด์มีนิยามอะไรบ้างที่พูดถึง core brand value ของเราเอง มันก็คือหัวใจสำคัญของแบรนด์ core brand value ที่เราพูดถึงว่ามันควรจะลงมาที่ สามคำหรือ สาม ประโยคสั้นๆเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวลิซัน
มี สาม คำนะครับ minimal conceptual แล้วก็ modern classic ครับ
อ่าอย่างเงี้ย
แล้วก็หลังจากที่คุณพานุได้พูดแล้วเนี่ยก็ได้มีการแจกโจทย์ในการที่เราจะทำสติกเกอร์ wrap รถยนต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องการจะเห็นศักยภาพของตัวดีไซเนอร์ว่านอกเหนือจากการออกแบบแฟชั่นแล้วเนี่ยสไตล์ของเขาเนี่ยโดดเด่นพอที่จะสามารถทำ Product อื่น ๆ ได้หรือเปล่า
Curated แรงบันดาลใจจากศิลปินร่วมสมัย ไอเดียของเขาคือว่าจริง ๆ แล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้คนขาดความเป็นส่วนตัว ตัว cover ที่เอกทำให้ Yaris ก็คือว่าไหน ๆ ก็จะโชว์แล้ว คือโชว์ให้มันเต็มที่ไปเลย เอกก็เลย X-ray รถทั้งคัน
เอกเนี่ยก็เล่าเรื่องอีกอย่างไปเลย เป็นเรื่องการเอ็กซเรย์มันมีความน่าตื่นเต้นอยู่อยู่ในความคิดของเขา
การวาง pattern ของเราบนโครงรถ Yaris นะครับ จะมีด้านหน้าด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเอ่อ reflect กัน สอง ด้าน pattern ตรงกลางรถมี branding ของเราอยู่ ด้านหลังก็จะมีคล้ายๆเหมือนทะเบียนเล็กๆ ที่เขียน Who's on next อันนี้เป็น top view ด้านบนก็จะเป็นสี solid ดำที่ตัดอยู่center ระหว่างคัน
ค่ะฝนนะคะวลัยพันธ์ชูพันธ์ค่ะ จากแบรนด์โฟจิวเวลรี่ค่ะ
Flow จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนั้นที่ออกแบบมาเนี่ย flow ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจน
นำลายพิมพ์ของ Collection Geoformatic อะค่ะ เป็นลายที่ใช้ในการพิมพ์ลายงานเครื่องประดับของโฟลเป็นลายผ้าของเผาคชิน เป็นลายที่ค่อนข้างเรียบ แล้วก็วิ่งไปตาม curve ของรถเลย
Main เลยของของคอนเซปต์มันจะเป็นยุคมืดเป็นเรื่องของ illusion เป็นเรื่องของแบบภาพลวง ซึ่งการ wrap รถให้มีเป็นเกล็ดเวลาขับไปแล้วลมพัดแล้วมันตีขึ้น ก็ไม่เคยเห็นว่ามีใครทำเหมือนกัน ก็เลยลองหาวิธีเอาจากกระเป๋าเนี่ยมาทำให้มันเป็นรถด้วยค่ะ
นัชชาเนี่ยจริงๆแล้วชอบกราฟิกเขามาก เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถทำเป็นตัวสติกเกอร์ wrap รถยนต์ได้ ของนัชชาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าทำออกมาได้จริงเนี่ยมันจะสวยมากแล้วมันก็จะแปลกใหม่มากด้วย
วันแรกที่ได้รับโจทย์นะคะ ก็รู้สึกว่า challenge ดีงานนี้ก็ไม่เคยทำทีนี้เมื่อไม่เคยทำมาก่อนก็ต้องศึกษารายละเอียด detail ของตัวรถว่าเป็นยังไง แล้วค่อยมาแตกเป็นคอนเซปต์ที่ลิงก์กับงานที่เป็นสไตล์เรา
อย่างลาลาเลิฟมันเห็นตัวกราฟิกของเขาแล้วมันก็เตะตาแล้วมันก็เห็นภาพของลาลาเลิฟเลยอะครับ
แบรนด์ของ ซิกซ์ พี เอ็ม เนี่ยก็คือ Rebellious Luxury ขบถในความหรูหรา
เขา present แบรนด์เขาก็เป็นกบฏอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าไม่กบฏอย่างที่เราเราอยากให้เป็น ทอนซีขั้นตอนในการทำงานของทอนซีเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมากกว่าคนอื่นเขาเลยอ่ะพอมาเป็น end result แล้วก็มาเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันก็ยังประดับประเดออยู่
คอนเซปต์คือผู้หญิง สี่ คนเนี้ครับใส่ชุดของทอนซีกำลังจะไปซื้อดอกไม้ตอนเช้า นั่งอยู่ในรถ โตโยต้ายาริสนะครับแล้วก็ดอกไม้นี่มันเยอะมากจนที่แบบ ถือในมือไม่หมดมันแบบว่าบังหมดบังในรถบังทุกอย่างนะครับ
เราก็ได้คนที่ชนะสามคนซึ่งพอเราเลือกสามคนแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์เลยว่าสามคนนี้เนี่ยทำงานออกมาได้โดดเด่นมาก สำหรับบททดสอบแรกนะครับทุกๆแบรนด์ทำออกมาแล้ว Present Style ออกมาแล้วได้ดีพอสมควรเลยนะครับพี่พอร์ตและคณะกรรมการเนี่ยตัดสินยากมากเพราะว่าทุกๆคนทำออกมาแล้วเนี่ยมันมีความเป็น character ของแต่ละแบรนด์ได้ได้ดีมากนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกมาได้แค่เพียงสามแบรนด์นะครับสำหรับผู้ชนะนะครับสามแบรนด์นั้นคือ อ๋อ ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะนะครับ แบรนด์ที่ได้แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ Lala Love London นะครับซึ่งเขาใช้สีสัน แล้วเขาก็ใช้ตัวไอคอนของแบรนด์ Lala Love แล้วเขาก็ใช้ character ของออกมาได้ชัดเจนที่สุด การที่เข้าไป studio visit เนี่ยถือว่าเป็นการที่เราได้เข้าไปทำความรู้จักกับแบรนด์ของเขาอย่างจริงจัง